นี่เป็นหลักฐานการโอนเงินรอบแรก หนึ่งแสน บาทของนางรัศมีพร้อมกับสามีที่โอนไปยังบัญชีของนายต้อยพร้อมกับหนังสือสัญญาที่จะไปทำงานที่ประเทศแคนาดาระหว่างปี หกสี่ ถึงปี หกห้า ค่ะ เป็นเพียงหลักฐานบางส่วนเท่านั้นที่นางรัศมีพร้อมกับแรงงานในหลายจังหวัดเข้าแจ้งความกับตำรวจหลายท้องที่ในพื้นที่ภาคอีสานและกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือตำรวจปคมเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายคทาวุฒิและนายต้อยในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สำหรับพฤติการของคนแรกค่ะก็คือนายคทาวุฒิซึ่งเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ขณะนี้อาศัยอยู่ที่แคนาดา ก่อนหน้านี้นายคทาวุฒิทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับการไปทำงานที่ต่างประเทศพร้อมกับแจ้งเตือนแรงงานว่าอาจจะถูกหลอกโดยเฉพาะการไปทำงานในโซนยุโรป นางรัศมีเป็นหนึ่งในแรงงานที่มีโอกาสติดตามคลิปทางช่อง YouTube นะคะและตอนนั้นปี หกสี่ ค่ะเธอและสามีทำงานที่ไต้หวันอยากจะเปลี่ยนงานเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และไม่ได้รับเงินค่าจ้างแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เธอก็เลยทักไปพูดคุยกับนายคทาวุฒิผ่านทางไลน์และก็เพจ Facebook โดยนายคทาวุฒิสร้างเครดิตให้น่าเชื่อถือด้วยการอ้างว่าไม่ได้เป็นคนที่จัดหางานโดยตรงแต่ว่ามีชายสูงวัยชื่อเป็นชื่อของอาจารย์แพทย์เป็นธุระจัดหาแรงงานให้แล้วก็ระบุว่ามีโควต้าจำกัดนะทำให้นางรัศมีตัดสินใจทยอยโอนเงินให้กับนายคทาวุฒิผ่านบัญชีของนายต้อยซึ่งเป็นตัวละครที่สองค่ะนายต้อยเนี่ยเป็นเครือญาติกันโอนไปรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าแสน บาทแต่ว่าผ่านมากว่าสามปีจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะไม่ได้ไปทำงานแคนาดาตามที่หวังไว้ทั้งยังต้องหาเงินมาจ่ายหนี้ที่กู้ยืมมาอีกด้วย
พอตัดสินใจว่าเอาเพิ่นเลยว่า แต่ว่ามันจะมีค่าอ่ามัดจำงาน เพราะว่ากันหยังที่โตก็รู้ว่ามันมีคนต้องการไปหลาย แล้วมันงานมีแค่นี้ ถ้าเกิดว่าโตว่าสิไปแต่โตบ่จ่ายบ่มัดจำบ่หยังไว้แล้วเกิดโตบ่ไปพวกพี่เฮ็ดเอกสารฟรีมันก็บ่ได้หยังพวกพี่ก็เสียเงินหลายเฮ็ดเอกสารก็เลยเสีย บัดนี้ก็เลยโทรมาบ้านให้ผู้เฒ่าหายืมเงินให้เด้ค่ะ
ค่ะ รอบแรกเท่าใดพี่
อ่าคนละห้าหมื่นสองคนกับแฟนนี่แสนหนึ่งค่ะ อ่าผู้เฒ่าเว้าให้พ่อให้แม่ฟังเพิ่นว่าอันมันแม่นบ่เชื่อถือได้บ่
เพิ่นกระท่วงอยู่ว่าเถาะ
แม่นก็เลยว่าอันเพิ่นก็เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังเพิ่นมีตัวตนอยู่ใน YouTube ในอันทางโซเชียลเพิ่นสิกล้าตั๋วอยู่บ่ซั้นเดะหนูว่าน่ะ
นอกจากนางรัศมีแล้วยังมีแรงงานอีกหลายจังหวัดในภาคอีสานที่ถูกหลอกนะคะ คุณรัศมีบอกว่ายังถูกนายคทาวุฒิหลอกซ้ำด้วยค่ะด้วยการให้ชักชวนญาติพี่น้องหรือว่าคนที่รู้จักไปทำงานที่แคนาดาอ้างว่ามีฟาร์มเปิดใหม่ทำให้มีญาติพี่น้องรวมหกคนโอนเงินเป็นค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมแล้วเฉพาะเธอและญาติที่ถูกหลอกไปถูกหลอกไปไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสี่แสน บาทยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ผู้ประกอบการชาวไทยในมหานครโตรอนโตประเทศแคนาดาให้ข้อมูลว่านายคทาวุฒิเดินทางออกนอกประเทศในช่วงต้นเดือนเมษายนปี หกห้า จากนั้นแรงงานชาวไทยก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยแต่ว่ากลุ่มคนไทยในแคนาดาพบเห็นพฤติกรรมคนกลุ่มนี้ยังคงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ส่วนความคืบหน้าทางคดีปรากฏว่าตำรวจภูธรกุดจับจังหวัดอุดรธานีได้อนุมัติหมายจับต่อศาลเพื่อดำเนินคดีกับนายคทาวุฒิและนายต้อย ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี ซึ่งคดีนี้มีประชาชนแจ้งความเมื่อเดือนเมษายนปี หกหก และคดีจะขาดอายุความในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ